นี่คือ Lenovo Tab K สิบ ครับ เป็น tablet หน้าจอ สิบจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี ที่เรียกว่าเอามาใช้งานเนี่ยใหญ่เต็มตาเลยนะครับ เอามาเรียนออนไลน์ประชุมออนไลน์ มันใหญ่กว่าการใช้สมาร์ทโฟนเยอะมากๆเลย กับราคาแค่หลักพันบาทเท่านั้นครับ ราคาเต็มเขานะครับคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นร่วมกับ TrueMoveH นะครับ ลดค่าเครื่องไปเหลือเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับแพ็กเกจรายเดือนนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าด้วยนะครับ เล่นเน็ตได้เต็มสปีด <laughs> จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีท้ายคลิปนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อต่างๆ คุณสามารถดูเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนรีวิวจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีพัทรีวิวกับผมพัทครับ ในมือผมนี้นะครับคือ Lenovo Tab K สิบ ถ้าพูดให้เต็มๆนะครับเขาชื่อว่า Lenovo Tab K สิบ LTE สี่ทับหกสิบสี่ ครับ คือสามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้นะครับ รองรับการใช้งาน Data สี่ จี แอล ที อี รองรับการโทรออกรับสายได้เลยนะครับ ผมว่านะมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่มองหา tablet หน้าจอใหญ่ เอามาใช้งานเรื่องของการใช้งาน Work from home การประชุมออนไลน์ หรือการเรียนออนไลน์นั่นเองครับ โดยการที่เขารองรับการใส่ซิมการ์ดได้นะครับทำให้ยืดหยุ่นนะจะเอาไปใช้งานนอกบ้าน เอาไปเรียนออนไลน์นอกบ้านคาเฟ่ต่างๆ ก็รองรับการใช้งานได้สบายครับ โดยที่ยังสามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แต่ในตัวเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM สี่ กิก แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ และ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ ครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานใน tablet ขั้นพื้นฐานแบบนี้นะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของหน้าจอใหญ่ครับระดับ สิบจุดสาม นิ้วเนี่ยที่เรียกได้ว่ามันใหญ่เต็มตานะครับกับความละเอียดที่เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล หรือ สิบหกต่อสิบ นั่นเอง เมื่อเป็น สิบหกต่อสิบ เนี่ยทำให้มันยืดหยุ่นมากกว่า สิบหกต่อเก้า นะครับ คือคุณจะเอามาใช้งานเล่นเกมต่างๆ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ หรือว่าเอามาดูหนังดูภาพยนตร์เนี่ยขยายเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเต็มตามากกว่านะครับ ยิ่งเฉพาะการใช้งานพวกสื่อที่เป็นการเรียนออนไลน์ การประชุมต่างๆ ว่ากดขยายปุ๊บเนี่ย โอ้ เต็มตาดูได้เต็มๆเลย แถมด้วยตัวของซับไตเติลต่างๆที่มีนะครับ มันยังอยู่ในหน้าจอไม่ได้หลุดหายไป ตอนที่เราใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อขยายเต็มจอเนี่ยอาจจะทำให้ซับเนี่ยหลุดออกไปได้นะครับ ผมว่าแบบนี้เนี่ยทำให้น้องๆที่เขาใช้งานเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษต่างๆนะครับ หรือคนที่ดูซีรีส์ต้องการดูซับไตเติลเนี่ย มันยังเห็นอยู่และสามารถดูได้เต็มหน้าจอ สิบจุดสาม นิ้ว Full เอช ดี ตรงนี้ครับ หน้าจอ ไอ พี เอส Full เอชดี
ช่วงปฐมวัยเนี่ยที่ท่านอาจารย์ระดาบอกว่าทดลองปฏิบัติแล้วปรับเข้ามาคุยกัน
ขนาดสิบจุดสามนิ้วนี้แสดงผลได้อย่างเต็มตาครับและมาพร้อมกับระบบการลดแสงสีฟ้า Eye Comfort ที่ได้รับการรับรองจาก TÜV Rheinland ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานไม่ล้าตา และมาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่ Dolby Audio ที่สามารถเปิด Dolby Audio ได้แม้ไม่เสียบหูฟังก็ตาม ดังนั้นเวลาที่เราเอามาดูซีรีส์นะครับหรือว่าฟังเพลงดนตรีต่างๆเนี่ยเสียงมันจะกระหึ่มนะครับแล้วก็มีมิติมากกว่าเดิม ลองแล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยลำโพงผมค่อนข้างประทับใจเลย แต่ถ้าใครอยากเสียบหูฟังนะครับช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรก็ยังมีให้ใช้งานอยู่ Best in Class Splash Proof ไอ พี ห้าสิบสอง ปลอดภัยหายห่วงจากละอองน้ำหรือปลอยฝน ซึ่ง tablet ตัวอื่นในตลาดไม่กันน้ำ จ่ายราคาหลักพันแต่ได้หน้าจอใหญ่ สิบจุดสาม นิ้วแบบนี้ครับ และอย่างที่คุณเห็นเลยว่าผมสามารถจับถือมือเดียวได้อยู่นะฮะ คือขอบหน้าจอเขาบางมากครับ แม้ราคาหลักพันนะครับ แต่ให้ขอบหน้าจอที่บางแบบนี้ครับ บริเวณขอบหน้าจอเนี่ยมันก็ยังมีพื้นที่เพียงพอต่อการวางนิ้วโป้งผมนะครับทำให้นิ้วเนี่ยไม่ไปบดบังบนหน้าจอนะครับ ทัชต่างๆก็ยังตรงใช้งานได้อยู่ครับ และแถมด้วยด้านหลังนะครับที่เป็น body แบบ Metal Design ครับหรือว่าฝาหลังแบบโลหะ หลายคนอาจจะเห็นในข่าวนะครับว่า tablet บางรุ่นเนี่ยมีการกดแล้วยวบนะครับ Lenovo Tab K สิบ ตัวนี้เนี่ย ไม่ยวบให้เห็นเลย เป็นไงครับ ฝาหลัง แน่นหนา แข็งแรงมากๆครับ สุดยอดครับตรงนี้ยืนยันว่าให้ สิบ เต็ม สิบ เลย และทั้งหมดนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเครื่องที่บางและน้ำหนักเพียงแค่ สี่ร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้นครับ ดังนั้นมันจะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการพกพาใช้งานเลย จะใส่ backpack นะครับ ใส่กระเป๋าสะพายข้าง มันสามารถใส่ได้สะดวกสบาย ส่วนอุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีสายชาร์จที่เป็น Type A to Type C และก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับ การเชื่อมต่อข้อมูลและการชาร์จไฟนะครับทำผ่านช่อง ยู เอส บี Type C ด้านล่างครับ ส่วนช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับเชื่อมต่อหูฟังจะอยู่ด้านบนนะครับ มีลำโพงคู่อย่างที่บอกไปว่าซ้ายขวาเมื่อเราพลิกเป็นแนวนอนนะฮะ และทั้งหมดนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ขนาดความจุถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ กับตัวเครื่องบางแบบนี้ รองรับการใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบห้า ชั่วโมง หรือว่า standby เนี่ยได้นานกว่า สอง สัปดาห์เลยนะครับ คือนานมากๆ อย่างอยู่บ้านนะครับผมตั้งไว้ที่อีกโต๊ะหนึ่งนะครับสำหรับเอามารับชมพวกคอนเทนต์ต่างๆ เอามาอ่านข่าว หน้าจอใหญ่ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังรองรับการเชื่อมต่อที่เป็น Dual Band นะครับ คือทั้ง สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละสำหรับสเปคสำคัญของฮาร์ดแวร์มาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกะไบต์ และ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ครับ โดยที่ ซี พี ยู นะครับหรือว่าหน่วยประมวลผลเนี่ยเป็น Helio MediaTek พี สองสอง ที Octa Core แปด แกนสมอง ซึ่งเอาตรงๆแล้วแหละตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เร็วแรงจ๋าอะไรนะครับ แต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปสำหรับ tablet แบบนี้แล้ว ถามว่าเอามาเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับผมลองให้แล้ว ในเกมง่ายๆ เช่น Asphalt เก้า นะครับ เกมแข่งรถเนี่ย ถ้าเราปรับตัวของ Particle นะครับ หรือว่าความละเอียดต่ำๆหน่อยเนี่ย มันยังสามารถเล่นได้พอลื่นไหลอยู่นะครับ เรียกว่าเอามาเล่นเพื่อความเพลิดเพลินต่างๆเนี่ยเล่นได้เลยแหละ จะกดในตัดกดสปินรถต่างๆ สามารถทำงานได้เล่นได้นะครับ เสียงที่กระหึ่มจากลำโพงคู่เนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับ หรือจะเป็นเกมที่เป็นแบบ Subway นะครับ เกมปัดในส่วนของการวิ่งไล่กันนะครับ เกมยิงเพชร เกมปัดเพชรต่างๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้ลื่นไหลอยู่แล้วแหละ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณคุณหรือน้องๆนะครับจะเอามาเพื่อใช้งานเล่นเกมสำหรับความเพลิดเพลินบ้างหลังจากการเรียนออนไลน์หรือประชุมเนี่ยเจ้า Lenovo Tab K สิบ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถทำงานได้อยู่ กล้องที่ให้มานะครับเป็นกล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซลแบบ Fixed Focus และกล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลแบบ auto focus ครับ เฮ้ยคุณเมื่อออกไปนอกบ้านเลยครับผมลองดูเนี่ย ผมว่านะภาพความคมชัดสีสันที่ได้เนี่ยมันใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนใน rate ราคาพอๆกันเลยนะครับ ความสว่างความคมชัดเนี่ยพึ่งพาได้เลย ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลเนี่ยก็เรียกว่าความคมชัดเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วกันนะครับ คุณจะเอามาเซลฟี่ต่างๆนะครับเพื่อระบุตัวตนของคุณ จะเอามาใช้งานเป็นการประชุมออนไลน์เปิดกล้องหน้านะครับมันก็เพียงพออยู่ หรือแม้แต่การใช้งาน Face Unlock นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับนะครับ คือสแกนหน้าปลดล็อกเข้าตัวเครื่องได้เลยนะครับ สบายๆ ไม่ต้องใส่รหัส และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Lenovo Tab K สิบ LTE สี่ทับหกสิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าเขาเป็นรุ่นหนึ่งแหละที่คุ้มค่า บอดี้โลหะ จอใหญ่นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากคุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับ มีโปรโมชั่นร่วมกับ TrueMove H นะครับ คือจ่ายค่าเครื่องมันแค่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และใช้โปรนะครับที่เป็น สี่เก้าเก้า เนี่ยคุณสามารถเล่นเน็ตได้ไม่อั้นเต็มสปีดเลย ว้าว และโปรโมชั่นนี้นะครับไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าด้วย มีโทรฟรีในเครือข่าย มีนาทีโทรนอกเครือข่ายให้นะครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ โปรโมชั่นหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณสามารถกดดูอัปเดตเพิ่มเติมว่าเขาจะต่อโปรไหมหรือเป็นโปรใหม่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ กับ TrueMove H เท่านั้นนะฮะ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือ Lenovo Tab K สิบ นะครับ ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแหละ ยิ่งถ้าคุณอยากใช้ตัวของ สี่จี แอล ที อี นะครับที่เขามีโปรมาพร้อมๆเลย ลดค่าเครื่องไปได้กว่า สามพัน กว่าบาทเนี่ยเฮ้ยผมว่าคุ้มเลยนะ จ่ายค่าเครื่องถูกลงนะครับ ได้โปรที่เป็นแบบอินเทอร์เน็ตไม่อั้นด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือ tablet รุ่นใดจาก Lenovo ครับ วันนี้ผมพัดจากทีพัทรีวิวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย สวัสดีครับ